Now they've come and made the second series, which is called ดวงใจเทวพรหม and I'm one of the five main stories. So me and พี่อุ้ม we're in ใจพิสุทธิ์ She plays as a character called Nopuk, and I play as a character called Lonachak. Uh, the story basically follows our love and how we fall for each other, and eventually she loves me back.
โอ้
Yeah.
อ่ะที่เขาเล่ามานี่มันถูกหรือผิดหรืออยากจะแย้งอย่างไรไหมครับ
เออถูกค่ะ
โอ้ อ่ะเล่าถึง character ของของอุ้มให้ฟังหน่อยครับ
เออไม่ต้องภาษาอังกฤษเนาะ
เอาภาษาภาษาไทยได้เลยครับ
ก็ก็ character หนูพุกค่ะ ก็จะเป็นคุณครูเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นครูที่เหมือนเขาตามหาแม่เนอะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วแบบพ่อแม่จริงๆเขาคือใครเขาถูกรับมาเลี้ยงโดยคุณหมอชื่อพิสุทธิ์เขาก็เลยได้ชื่อว่าใจพิสุทธิ์เป็นเหมือนแบบดวงใจของพ่อ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วเขาก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนเขาก็มาแกล้งเราอะไรเงี้ยแล้ว character เราก็เลยจะเกลียดเขาในตอนนั้น
ครับผม อืม อืมเพราะว่าผู้ชายแกล้งแปลว่าผู้ชายรักอะไรอย่างนี้
แต่ในสุดท้าย
ก็ I love you
เนาะ โอ้ โอเคครับอ่ะติดตามกันได้นะแล้วก็คิดว่าคงจะมีแฟนๆอีกมากมายที่